ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน พุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ใครได้สวด4คำนี้ระวังรวยเร็ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ บังเกิดความสุขความเจริญในปัจจุบัน และตามติดวิญญาณไปในทุกภพทุกชาติด้วย ยอดพระกันไตรปิฎกเป็นพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์สำหรับสวดและภาวนาทุกเช้าค่ำเพื่อความสวัสดีเป็นสิริมงคลแก่ผู้สาธยาย อันเป็นบ่อเกิดมหาเตชัง มีเดชมาก มหานุภาวัง มีอนุภาพมาก และมีลาภยศ สุขสรรเสริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปัทวันตราย และความพินาศทั้งปวง ตลอดทั้งหมู่มารร้าย และศัตรูคู่อาฆาตไม่อาจแผ้วผ่านได้ ต้นฉบับเดิมเปิดกรุได้ที่เมืองสวรรคโลก จารเป็นอักษรขอม จารึกไว้ในใบลาน โบราณจารย์จึงได้แปลเป็นอักษรไทย หลวงธรรมาธิกร พระภิกษุแสง ได้มาแต่พระแท่นศิลาอาสน์ มณฑลพิษณุโลก มีคำกล่าวในหนังสือนั้นว่า ผู้ใดมียอดพระกันไตรปิฎกไว้ประจำบ้านเรือน มีอานิสงส์ยิ่งกว่าได้สร้างพระเจดีย์ทองคำ สูงเทียมเทวโลก และป้องกันพยันตรายต่างๆ ทำมาหากินเจริญ ประวัติต้นฉบับเดิมกล่าวว่า หนังสือยอดพระกันไตรปิฎกนี้ มีคำกล่าวไว้ในหนังสือนำว่าเป็นพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าผู้ใดได้สวดมนต์ภาวนาทุกเช้าค่ำแล้ว เป็นการบูชาระลึกถึงพระพุทธเจ้า ผู้นั้นจะไม่ไปตกอบายภูมิ แม้ได้บูชาไว้กับบ้านเรือน ก็ป้องกันอันตรายต่างๆ จะภาวนาพระคาถาอื่นๆ สัก100 ปี อานิสงส์ก็ไม่สูงเท่า ภาวนาพระคาถานี้ครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่า อินทร์ พรหม ยมยักษ์ ที่มีอิทธิฤทธิ์จะเนรมิตแผ่นอิฐเป็นทองคำก่อเป็นพระเจดีย์ตั้งแต่มนุษย์โลกสูงไปจนถึงพรหมโลก อานิสงส์ก็ยังไม่เท่า ภาวนายอดพระกันไตรปิฎกนี้ และมีคำอธิบาย คุณความดีไว้ในต้นฉบับเดิมนั้น นานับประการ ก่อนสวดยอดพระกันพระไตรปิฎก พึงคุกเข่าพนมมือ ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย นมัสการพระรัตนตรัย นมัสการพระพุทธเจ้า นมัสการพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ขอให้ตั้งจิตมั่นในบทสวดมนต์ จะมีเทพยดาอารักษ์ทั้งหลาย ร่วมอนุโมทนาสาธุการ อย่าได้ทำเล่น จะเกิดโทษแก่ตัว โบราณท่านว่าผู้ใดได้พบยอดพระกันไตรปิฎกนี้แล้วท่านว่าเป็นบุญอันประเสริฐนักเมื่อพบแล้วให้พยายามภาวนาอยู่เป็นนิจตราบเท่าชีวิตจนทำลายขันธ์จากมนุษย์โลกแล้วก็จะไปเกิดยังสัมปรายภพสวรรค์สุคติภพด้วยพระอานิสงส์เป็นแน่แท้ถ้าผู้ใดจะสวดขออานุภาพให้ผู้ป่วยไข้อาการจะดีขึ้นจะสวดแผ่กุศลอุทิศไปให้บิดามารดาหรือครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์ผู้มีพระคุณของท่านแล้วให้เขียน จิ เจ รุ นิ และชื่อท่านนั้นๆใส่กระดาษก่อนสวดทุกครั้งเมื่อสวดกี่จบครบตามที่เราต้องการแล้วให้นำกระดาษนั้นเผาไฟและกรวดน้ำโดยคารวะบอกชื่อผ่านพระแม่ธรณีนำกุศลอันนี้ให้ท่านผู้นั้นได้ตามความปรารถนาของเราทุกครั้ง เมื่อป่วยหนักให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยครั้นกำลังจะสิ้นใจผู้อยู่ใกล้บอกนำว่าอะระหังหรือพุทโธเรื่อยๆเมื่อถึงแก่กรรมจงเขียนจิ เจ รุ นิบนแผ่นทองหรือแผ่นเงินใบลานกระดาษแล้วม้วนเป็นตะกรุดห้ามคลี่ใส่ปากให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพสวรรค์ด้วย สำหรับผลและอานิสงส์การสร้างและสวดยอดพระกันไตรปิฎก 1. ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจากเจ้ากรรมนายเวร 2. กิจการเจริญรุ่งเรืองอุดมด้วยโภคทรัพย์ 3. ปู่ย่าตายายบิดามารดาบุตรที่อยู่เบื้องหลังมีความเจริญรุ่งเรือง 4. บิดามารดาจะมีอายุยืน 5. สามีภรรยารักใคร่ดีต่อกันบุตรหลานเป็นคนดี 6. บุตรเกิดมาเฉลียวฉลาดปัญญาดีเลี้ยงง่ายสุขภาพดี 7. วิญญาณของบรรพบุรุษจะสู่สุคติภพ 8. เสริมบุญบารมีให้ตนเอง 9. แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ 10. เมื่อสิ้นอายุไขจะไปสู่สุคติภูมิ ยอดพระกันไตรปิฎกนี้ถ้าผู้ใดบริจาคทรัพย์สร้างถวายพระภิกษุสงฆ์สามเณรญาติมิตรสหายหรือสวดจนครบ7วันครบอายุปัจจุบันของตนจะบังเกิดโชคลาภทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองจะพ้นเคราะห์ปราศจากทุกโศกโรคภัยและภัยพิบัติทั้งปวงผู้ใดตั้งจิตเจริญภาวนายอดพระกันไตรปิฎกวันละ3จบจะไม่มีบาปกรรมทำสิ่งใดจะได้สมความปรารถนาสวดวันละ7จบกระดูกลอยน้ำได้ ต่อมามีผู้นิยมสร้างหนังสือนี้ขึ้นโดยเชื่อว่าผู้ใดสร้างยอดพระกันไตรปิฎกนี้เป็นธรรมทานและสวดมนต์สักการะการบูชาเป็นประจำจะมีผลานิสงส์สุดที่จะพรรณนาให้ทั่วถึงได้นับเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่จะมีความสุขสิริสวัสดิ์เจริญต่อไปทั้งปัจจุบันกาลและอนาคตภายภาคหน้าตลอดทั้งบุตรหลานสืบไปด้วยอำนาจของความเคารพในพระคาถานี้ พระอริยสงฆ์ทั้งหลายต่างก็กล่าวเน้นว่าพระพุทธศาสนาเป็นของจริงของแท้ที่เรายึดมั่นเป็นหลักชัยแห่งชีวิตได้ยิ่งมีการปฏิบัติธรรมทั้งทานศีลภาวนาอย่างสม่ำเสมอความสุขความเจริญเกิดขึ้นแก่ตนแน่อย่าสงสัยอยากรวยทรัพย์สินเงินทองไม่ได้ก่ออานิสงส์ไม่เท่ากับรวยบุญรวยกุศลซึ่งจะบังเกิดความสุขความเจริญในปัจจุบันและติดตามวิญญาณไปทุกภพทุกชาติด้วยฉะนั้นชาวพุทธทั้งหลายจงเจริญภาวนายอดพระกันไตรปิฎกทุกเช้าค่ำเถิดจะบังเกิดความสวัสดิมงคลแก่ตนและครอบครัวโดยทั่วหน้า ขอตั้งสัตยาอธิษฐานขอความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดแก่ท่านผู้สร้างยอดพระกันไตรปิฎกนี้เพื่อความงอกงามในพระพุทธศาสนาสืบไป สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังการให้ธรรมะเป็นทานถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุดเพราะถือเป็นการช่วยคนให้เกิดปัญญาพ้นทุกข์มีสุขจึงควรให้ธรรมทานและส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนที่คุณรักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ